เอาวินแชร์ลงเสร็จปิดไม่ได้อะคุณต้องไปปลดฝากระโปรงแล้วรถหลังอะโอ้ติดเลยรถตำรวจมา เนี่ยเดี๋ยวจะลอกออกเลย นี่ร้านฝา เนี่ย ร้านบอกว่าเขารับรู้เรื่องทุกอย่างเพราะเขาเคลมให้ผมรอบที่หนึ่ง เขาบอกเขาอธิบายทางศูนย์ที่กรุงเทพแล้วศูนย์ที่กรุงเทพบอกว่ารอบนี้เขาไม่เคลมเขาบอกหมดประกันผมเลยงงที่ว่าเขาเพิ่งเคลมให้ผมรอบที่แล้วเนี่ยกว่าจะเคลมได้ก็ประมาณ2 เดือนเนี่ยผมต้องทนปิดเปิด ปลดถอดฝากระโปรงถอดแบตเตอรี่ปลด ไอ้เหี้ยตอนมันปฏิเสธก็น่าเกลียดเลยอะโอ้ มันมีด้วยเหรอวะรถเคลมแล้วรอบที่หนึ่งแล้วของมันแตกต่างห่างมาแค่เอาข้าวกินกัน อุปกรณ์ติดรถ ไว้ถอดแบตเตอรี่
เดี๋ยวคุณอาร์ตคุณเขียนรายละเอียดให้ผมหน่อยหนึ่งวันที่คุณเอาเข้าไปเคลม
อันนี้เอกสารซื้อรถเงินสดนะฮะ แต่รอบที่สองเนี่ยทางเจ้าที่บริการลูกมันจะอยู่ประมาณนี้เลยเนี่ยฮะมันจะอยู่อย่างนี้เลยฮะเนี่ย อันนี้ทำให้ดูนะคำถามผมไม่เคยมาฝืนอย่างนี้นะอันนี้จะได้รู้ว่าตอนแรกมันไอปัญหามันเกิดอย่างนี้ ปัญหาเปิดประตูหลังปุ๊บมันก็จะค้างอยู่อย่างนี้กดอะไรไม่ได้เลยนะฮะต้องไปเปิดฝากระโปรง เพื่อปลดขั้วแบตออก และครั้งแรกเราเคยโทรไปที่ศูนย์ บริการลูกค้าเนี่ยฮะ24 ชั่วโมง เขามาจะส่งเจ้าที่มาให้ และเขาก็คือบอก การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนี้ก็คือปลดแบตเตอรี่อย่างเดียว แนะนำให้เราเอารถเข้าศูนย์ที่ใกล้บ้านท่าน เราก็ไปแจ้งศูนย์ฝ่าจะเคลมได้ก็ปัญหาเยอะแยะมากเลย บอกว่าแบตเราเสียมีปัญหาจนตอนหลังผมเปลี่ยนแบต ปัญหานี้มันก็ค้างเหมือนเดิม
แล้วรถเรานี่ซื้อมาแบบไหนครับ
รถซื้อเงินสดครับ
ซื้อเงินสดเป็นป้ายแดง
แต่ซื้อที่ศูนย์กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพ
แต่ทีนี้เขาบอกบริการได้ทุกศูนย์ที่อยู่ใกล้บ้านถูกไหมครับ
อ่าฮะ
เราเป็นผู้บริโภคเราก็เข้าศูนย์ที่อยู่ใกล้บ้านอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปแจ้งปัญหาการเคลมนี่ก็วุ่นวาย ไม่ได้รับความสะดวกสบายจะมีประแจ เอาไว้ถอดขั้วแบตเตอรี่ ในกรณีปิดไม่ลง
เพื่ออะไรครับ
ประตูปิดไม่ลงฮะ
อ่า
ศูนย์ใหญ่เนี่ยเขารับรู้หรือเปล่าว่าเจ้าหน้าที่ที่นี่ปฏิเสธการรับผิดชอบ ผมอยากรู้ว่าเนี่ยไปถามใครดูว่ารอบที่แล้วเคลมไปแล้วแต่รอบที่สองเคลมไม่ได้
แล้วรอบแรกเราเคลมไปแล้วแล้วอีกกี่วันถึงมันมีปัญหา
ประมาณ2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
แต่กว่าเราจะเอารถไปเข้าศูนย์เนี่ยคือวันวันหนึ่งเราต้องทำงานถูกไหมฮะเราไม่ได้ว่างทั้งวันเพื่อที่จะเอารถไปวันๆคือไปเคลมไปซ่อม เราก็ต้องทำมาหากินประกอบอาชีพ โทรไปเพื่อให้รับความสะดวกสบายรอบนี้เขาบอกมีหนังสือมาจากศูนย์ว่าไม่รับผิดชอบไม่รับประกันไม่รับเคลม <coughs> แต่เราต้องขับรถไปดูเอกสาร ผมบอกว่าส่งทางไลน์ได้ไหมไม่ได้ ผมบอกว่าผมอยากดูไหนดูซิปฏิเสธในการเคลมยังไง แต่เขาบอกว่าคุณต้องมาดูที่ศูนย์เท่านั้น มันก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราซื้อรถมา ทำไมเราเป็นลูกค้าเนี่ยเราเสียเงินเป็นผู้บริโภค แต่กลับโดนการปฏิเสธ จากเจ้าหน้าที่พนักงานที่ศูนย์ แต่บางครั้งทางสำนักงานใหญ่อาจจะไม่รู้พฤติกรรมของพนักงาน ชุดนี้ก็ได้ ผมเลยอยากจะมีความเป็นธรรมว่า จะแก้ไขยังไงเนี่ยฮะรถ ซื้อมาไม่ถึงปีครั้งที่หนึ่งที่มีปัญหา จนเคลมต่อมาเรื่อยๆแล้วเขาก็บอกว่าหมด ประกัน เคลมไม่ได้ อย่างนี้คือปัญหาของใคร นะฮะ